ค่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องจาก สอง คลิปที่แล้วนะคะ ว่าด้วยเรื่องนักกีฬาติดโควิดเนาะคลิปนี้แพนก็เลยจะมาดูข้อปฏิบัติตัวสำหรับทีมนักกีฬาในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นคู่มือของทาง FIVB นะคะ ว่าก่อนเดินทางระหว่างเดินทางหรือว่าการตรวจเชื้อเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเนาะ อันนี้แพนก็ยังไม่ทราบนะว่าว่าทางสมาคมจะมีทางออกกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ อาจจะต้องรอรอดูวันพรุ่งนี้ว่า ท่าทีของทางสมาคมจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนผลการตรวจนักกีฬาเนี่ยก็จะต้องรออีก สองถึงสาม วันนะคะ ว่าจะเป็นลบหรือเปล่าแล้วก็จะได้ไปแข่งหรือเปล่า ทางสมาคมจะให้ชุด B ไปแข่งไหม ถ้าชุด B ไปแข่งแล้วฉีดวัคซีนตอนนี้มันจะทันไหมแล้วจะซ้อมยังไง ใครเป็นโค้ชอะไรใดๆเนี่ยก็มีคำถามมากมายเลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ก็จะจัดที่อิตาลีนะคะ เป็นเจ้าภาพเมืองเดียวเลย ก็ปกติ วี เอ็น แอล จะวนหลายประเทศนะคะ ทั่วโลกเลย ก็ให้นักกีฬาบินไปบินมา แล้วก็เป็นการแข่งขันแบบว่าเจอครบทุกทีมนะคะแต่ปีนี้ก็เนื่องด้วยการระบาดของโควิดอย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ทำให้การแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแบบปิด เพราะฉะนั้นมาตรการการแข่งขันใดๆเนี่ยก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะอ่ะขั้นตอนแรกของการเดินทางนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปแข่งเนี่ยทุกทีมจะต้องแต่งตั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำทีม เพื่อคอยประสานงานระหว่างทีม แล้วก็เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า ข้อ สอง ทีมจะต้องมีประกันสุขภาพส่วนบุคคล ที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นการส่งตัวและรักษาพยาบาลในกรณีสุขภาพต่างๆ รวมถึงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ข้อ สาม ทุกทีมจะต้องเข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า แบบ พี ซี อาร์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง แล้วก็จะต้องส่งผลตรวจตามแพลตฟอร์มที่ FIVB กำหนดไว้ หากมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะต้องส่งหลักฐานเพิ่มเติมให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงประวัติการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ ก็จะต้องส่งไปด้วย หากไม่มีหลักฐานในจุดนี้บุคคลนั้นก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปนะคะ อ่าแล้วก็ข้อ สี่ นะคะ อุปกรณ์การป้องกันสุขอนามัยต่างๆ เช่นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ ในนี้เขาวงเล็บไว้ด้วยเลยนะว่าไม่อนุญาตให้ใช้หน้ากากผ้านะคะ จะต้องเป็น mask surgical mask เท่านั้นเนาะ เจลล้างมือ ถุงมือยางเนาะ สามอย่างเนี้ยทาง staff coach จะต้องจัดเตรียมไปเอง ฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยจะไม่มีบริการในจุดนี้ให้นะคะ ส่วนข้อข้อที่ ห้า นะคะ ในช่วงเวลาเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาและก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องแยกตัวออกจากครอบครัวด้วย รวมถึงการจำกัดคลุกคลีกับบุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกในทีมนะคะ เมื่อเดินทางไปถึงอิตาลีนะคะ มีข้อกำหนด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือทีมจะต้องเข้าโรงแรมแล้วก็เช็คอินเข้าห้องพักทันทีนะคะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในห้องพักทันที ข้อ สอง นักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทีมเนี่ยจะต้องอยู่ภายในห้องพักเท่านั้นจนกว่าจะทราบผลตรวจ ข้อ สาม เมื่อผ่านการตรวจแล้ว นักกีฬาแล้วเจ้าหน้าที่จะได้รับบัตรสำหรับการอนุญาตเข้าไปสู่ วี เอ็น แอล Bubble นะคะ ข้อที่ สี่ แผนที่แถบสีของทางโรงแรมจะแจกให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ตั้งแต่เดินทางมาถึงเลย ต่อไปเป็นช่วงระหว่างการแข่งขันนะคะ ผู้เข้าร่วมจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ยกเว้นเวลาเข้านอนหรือเวลารับประทานอาหาร ผู้เล่น หก คนในสนามและเฮดโค้ชระหว่างการแข่งขัน ผู้ตัดสินที่หนึ่ง ผู้ตัดสินที่สอง ก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ในการแข่งขัน ข้อที่สองก็เขียนว่าจะต้องเปลี่ยนหน้ากากอนามัยทุก สี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ข้อที่สาม อ่า จะต้องมี social distancing นะคะ เว้นระยะห่างเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่ที่แออัด ข้อที่สี่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมเนี่ยจะต้องถูกจำกัดการเดินทางให้ไปเฉพาะที่สถานที่แข่งขันและโรงแรมเท่านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสในที่สาธารณะนะคะ ข้อที่ห้า ผู้เข้าแข่งขันต้องพกเจลล้างมือทุกคนทุกครั้งด้วย ข้อที่หก นักกีฬาต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในโซนอบอุ่นร่างกาย หรือนั่งบริเวณม้านั่งสำหรับทีม เจ้าหน้าที่ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่อตอนที่นั่งที่นั่งข้างๆสนามนะคะ รวมถึงในช่วงการแข่งขัน ข้อที่เจ็ดผู้ตัดสินจะต้องสวมหน้ากากก่อนและหลังแข่งขัน เช่นเวลาโยนเหรียญเพื่อเลือกฝั่งอะค่ะ ก็จะต้องมีช่วงนั้นก็จะต้องผู้ตัดสินก็จะต้องใส่หน้ากากด้วยเนาะ ข้อที่แปด สมาชิกทีมสามารถเข้าชมการแข่งขันได้เฉพาะทีมที่ตัวเองแข่งเท่านั้น และจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง เมื่อจบเกมการแข่งขันจะต้องออกจากพื้นที่โดยทันที ข้อที่เก้า ไม่มีการจับมือระหว่างทีมนะคะ ในช่วงที่ช่วงก่อนเริ่มเกมอะค่ะ ที่เขาจะจับมือกันแลกธงกัน อันนี้ก็จะไม่มีนะคะ ข้อที่สิบ ไม่มีการแลกของขวัญระหว่างทีมข้อที่สิบเอ็ด ไม่มีการเปลี่ยนแดน ข้อที่สิบสอง ทีมสามารถใช้ห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ช่วงก่อนและหลังการแข่งขัน แต่จะไม่เปิดให้ใช้ห้องอาบน้ำนะคะ จะต้องกลับไปอาบที่ที่พักนะคะ ข้อที่สิบสาม มีการฆ่าเชื้อในบริเวณห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งหลังการใช้งาน ข้อที่สิบสี่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของทีมจะต้องรับผิดชอบในการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดลูกบอลทุกครั้งที่มีการฝึกซ้อมด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้ง ข้อที่สิบห้า ไม่มีผู้กำกับเส้นในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ โอ้ว้าวน่าสนใจนะคะ คงเรียกขอ challenge กันเยอะอยู่นะ ข้อที่สิบหก หากทีมมีความจำเป็นเร่งด่วนต้องการสิ่งของ ฝ่ายจัดการแข่งขันจะช่วยเหลือและจัดซื้อสิ่งของที่จำเป็นให้ในนามทีม โดยจะถูกส่งมาที่โรงแรมและทำความสะอาดก่อนส่งให้กับนักกีฬานะคะ ต่อไปเป็นกระบวนการตรวจสุขภาพประจำวัน แล้วก็ขั้นตอนการตรวจหาเชื้อค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของทีมจะต้องตรวจสุขภาพทุกคนในทีม แล้วก็จะทำเอกสารตรวจสุขภาพประจำวันนะคะ ซึ่งจะต้องวัดอุณหภูมิในทุกเช้าก่อนออกจากห้อง ข้อที่สอง จะมีการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทุกๆ สี่ วัน โดยทีมที่แข่งขันในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นเนี่ยก็จะตรวจในช่วงเช้านะคะ ส่วนทีมที่แข่งขันในช่วงเช้าหรือว่าช่วงค่ำเนี่ยก็จะถูกตรวจในช่วงเย็นนะคะ ต่อมาก็คือถ้าหากพบว่ามีนักกีฬาติดเชื้อในระหว่างการแข่งขันนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้านักกีฬาตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผู้ที่พักร่วมกันอีกคนจะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันทันทีนะคะ และจะต้องแยกตัวออกมากักตัวตามระยะเวลาที่กำหนด ข้อที่สอง นักกีฬาหรือเจ้าหน้าที่ทีมที่ติดเชื้อเนี่ยจะไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้จนกว่าจะกักตัวครบกำหนดนะคะ อืมอันนี้ก็เข้าใจได้เนาะ ข้อที่ สาม ทีมจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย หก คน โดยทั้งหมดจะต้องมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นลบ หากทีมใดมีนักกีฬาไม่ครบ หก คน ก็จะถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันคู่นั้นทันที เสียคะแนน สามต่อศูนย์ เซตโดยปริยายก็จะได้แต้มก็จะเป็น ยี่สิบห้าต่อศูนย์ ยี่สิบห้าต่อศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อศูนย์ นะคะ ข้อที่ สี่ นักกีฬาที่ตรวจพบว่าติดเชื้อจะจะต้องถูกแยกกักตัวเป็นเวลา เจ็ด วัน แล้วก็ตรวจเข้าหาเชื้อหลังจากวันที่ หก หากผลเป็นลบก็จะอนุญาตให้เข้าไปกักตัวใน bubble ต่อกับทีมได้นะคะ แต่หากผลยังเป็นบวกเนี่ย ก็จะต้องขยายการกักตัวไปอีก สี่ วัน และทำการตรวจหาเชื้ออีกครั้ง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า หรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐท้องถิ่นเนี่ย ก็จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะให้บุคคลนั้นกลับเข้าไปสู่การแข่งขัน bubble หรือเปล่านะคะ ข้อที่ ห้า นะคะ ผู้ที่พักร่วมกันจะต้องกักตัวเป็นเวลา หก วัน แล้วก็ตรวจหาเชื้อในวันที่ ห้า นะคะ หากเป็นลบก็สามารถ เอ่อ เข้ากักตัวแบบ bubble ได้นะคะ ทั้งนี้การตัดสินใจในเรื่องของระยะเวลาที่ต้องกักตัวแล้วก็ตรวจที่จำเป็นเนี่ยก็จะเป็นการพิจารณารายบุคคลไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของทางอิตาลีนะคะ สุดท้ายนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพส่วนบุคคล ประกันเดินทาง การตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนเดินทาง การตรวจโควิด สิบเก้า ณ สถานที่แข่งขัน การตรวจโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ณ สถานที่แข่งขัน หรือว่ากรณีที่พบผู้ป่วยติดเชื้อจาก routine test และการขยายตัวช่วงเวลากักตัวในประเทศที่จัดการแข่งขันตามมาตรการกักกันของกฎหมายท้องถิ่นเนี่ยก็จะต้องเป็นทีมเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเนาะ อย่างถ้าทีมไทยเราพบนักกีฬาติดเชื้อเนี่ยค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็จะเป็นทางสมาคมนะคะที่ออกเงินในส่วนนี้เนาะ ก็จะไม่ใช่เป็นหน้าที่รับผิดชอบของทางอิตาลีนะคะ อืม ก็อันนี้ก็จะเป็นมาตรการคร่าวๆ รวมไปถึงข้อมูลปฏิบัติตัวสำหรับนักกีฬาในการไปแข่งขันที่อิตาลีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แพนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。